สนามสเกลาร์และสนามเวกเตอร์ ภาษาอังกฤษก็คือ scalar field and vector field มันต่างกันยังไงสองอันนี้ รูปแรกที่เห็นก็คือ scalar field ก็คือรูปนี้ scalar field เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ ที่บอกที่กำหนดค่าที่เป็นสเกลาร์ในแต่ละจุดของ space เช่น temperature ก็คือเช่นอุณหภูมิ อย่างในรูปนี้ก็จะเห็นว่าแต่ละจุดเนี่ยก็จะมีเราให้เป็นอุณหภูมิก็ได้ อุณหภูมิที่แตกต่างกันแต่ละจุด โดยค่าที่แต่ละจุดเนี่ยเป็นค่าที่สเกลาร์ก็คือมีแค่ขนาดอย่างเดียว ไม่มีทิศทาง เช่น scalar field ของอุณหภูมิเป็นต้น เพราะว่าอุณหภูมิเนี่ยมันบอกแค่ว่าร้อนหรือเย็นเท่าไหร่มันไม่ได้มีทิศทาง เช่น T เนี่ยเป็น scalar field ของตำแหน่ง x y z ใดๆในใน space ขณะที่ vector field เนี่ยมันจะมีทั้งมันจะมันจะกำหนดแต่ละจุดเนี่ยทั้งขนาดก็คือ magnitude แล้วก็ทิศทางด้วยในแต่ละจุดของ space เช่น electric field อย่างในรูปเนี่ยจะเห็นว่าเป็น vector field เพราะว่ามีทั้งขนาดและทิศทาง เห็นว่าขนาดเนี่ยก็คือความยาวของลูกศร แล้วก็ทิศทางเนี่ยก็คือทิศทางที่ลูกศรชี้ อะไรบ้างที่เป็น vector field ก็อย่างเช่น สนามแม่เหล็ก สนามไฟฟ้า เป็นต้น จะเห็นว่ามันจะต่างจากรูปแรกที่เป็น scalar field ก็คือสนามสเกลาร์เพราะมันมีแต่ขนาดอย่างเดียว แต่ถ้าเป็น vector field เนี่ยก็คือสนามเวกเตอร์เนี่ยจะมีทั้งขนาดแล้วก็มีทั้งทิศทาง เช่นสนามแม่เหล็ก หรืออย่าง E นี่ส่วนใหญ่เวกเตอร์ E นี่เราให้เป็นสนามไฟฟ้า นั้นเวกเตอร์ E เนี่ยก็เป็นสนามไฟฟ้าที่จุด x y z ใด ๆ อย่าง heat flow เนี่ย heat flow เนี่ยก็เป็น vector field เหมือนกัน จะเห็นว่า h เนี่ยมันมีมันมีลูกศรข้างบนนั้นก็คือแสดงการเป็นเวกเตอร์ โดยที่ heat flow เนี่ยมันคือ thermal energy ต่อพื้นผิว โดยที่ unit vector E เนี่ยเป็น unit vector โอเค ทีนี้จะเห็นว่าจะเห็นว่ารูปนี้จะเห็นว่ามันมีพื้นที่ delta เอ หนึ่ง กับพื้นที่ delta เอ สอง เห็นว่ามันสัมพันธ์กันโดย delta เอ หนึ่ง เนี่ยเท่ากับ delta เอ สอง cos theta เพราะว่ามันฉาย projection ลงไป นั้นถ้าเป็น delta เอ สอง เนี่ยมันก็จะเท่ากับ delta เอ หนึ่ง ส่วน cos theta ซึ่งจะเห็นว่า delta J เนี่ยมันเท่ากันแต่ว่าแต่ว่า delta A เนี่ยมันไม่เท่ากัน จะเห็นว่า delta เอ สอง เนี่ยมันมีขนาดใหญ่กว่า ซึ่งเราสามารถจากความสัมพันธ์อันเนี้ยที่เราเขียนที่ใส่เครื่องหมายถูกเนี้ยเราสามารถแทน delta เอ สอง ด้วย delta เอ หนึ่ง ส่วน cos theta ได้ นั้น delta J ส่วน delta เอ สอง เนี่ยมันก็จะเท่ากับ delta J cos theta ส่วนด้วย delta เอ หนึ่ง จากความสัมพันธ์อันนี้โอเคซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือการ dot กันของเวกเตอร์ h กับเวกเตอร์ n ซึ่งเวกเตอร์ h เนี่ยก็คือ heat flow โอเค โดยที่เวกเตอร์ n เนี่ยก็คือ unit vector ที่เป็น normal vector คือชี้พุ่งออกไปจาก surface delta จากพื้นผิวของ delta เอ สอง โอเค ซึ่ง heat flow เนี่ยก็ถือเป็น vector field เหมือนกัน ก็คือเป็นสนามของเวกเตอร์ โอเค นั้นเราก็จะเข้าใจความแตกต่างกันระหว่างสนามเวกเตอร์กับสนามสเกลาร์แล้ว แบบคร่าวๆ ซึ่งในวิการเรียนพวกวิชาพวกแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย เราจะเจอพวก vector field บ่อยๆ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสนามสเกลาร์กับสนามเวกเตอร์คร่าวๆครับ